อ้าว เป็นไรอะพ่อ ทำไมมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้คนเดียว
จะไม่ให้พ่อเศร้าได้ยังไงอะ ปีนี้เนี่ยหน้าแล้งมันก็มาไวผลผลิตที่มีอยู่ราคาก็ไม่ดีแถมรายได้เรามันก็น้อยลงเข้าไปทุกทีนะลูก
พ่อ อย่าไปเครียดเลย หนูมีอะไรจะมาแนะนำพ่อด้วยแหละ
อะไรเหรอ
ก็หนูกับพ่ออ่ะจะเข้าร่วมโครงการวิสาหกิจชุมชนไงล่ะคะ
แล้วไอ้วิสาหกิจชุมชนอะไรเนี่ยมันคืออะไรล่ะ
ง่ายๆเลยนะพ่อ วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันเกิดมาจากความต้องการของคนในชุมชนอย่างพวกเรา ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน จึงรวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนและระหว่างชุมชน จึงสามารถแก้ไขปัญหาของเราได้ และแถมยังมีเวลาทำกิจกรรมเพื่อชุมชนด้วยนะพ่อ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยกันสร้างรายได้ ช่วยกันพัฒนาความสามารถในการบริหารจัดการ แค่นี้แหละพ่อ ก็จะทำให้ชุมชนของเราอ่ะมีความยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจของชุมชนเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะพ่อ
และไอ้วิสาหกิจชุมชนมัน
อ๋อ เดี๋ยวพ่อ วันนี้หนูพาตัวช่วยผู้ปราดเปรื่องเรื่องวิสาหกิจชุมชนอย่าง Mister Smart Farmer มาช่วยด้วย ถ้าพ่ออยากจะรู้อะไร อยากจะถามอะไร พ่อถามมาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม Mister Smart Farmer ผู้รอบรู้เรื่องวิสาหกิจชุมชนเองครับ มีอะไรสงสัยถามผมมาได้เลยครับ
อ๋อแล้ววิสาหกิจชุมชนนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมพ่อไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวเลยล่ะลูก
โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับผม รัฐบาลได้ออกพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบให้กรมส่งเสริมการเกษตรทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการ จากนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้จัดตั้งกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน มีหน้าที่ประสานงานให้เกิดความร่วมมือกันในทุกภาคส่วน เพื่อให้วิสาหกิจชุมชนได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ โดยได้ดำเนินการในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการบริหารจัดการทุนของชุมชน การส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน การรับรองสถานภาพวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน และประสานความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน เพื่อให้เกิดการส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนอย่างมีเอกภาพครับ จากการดำเนินการดังกล่าวของกรมส่งเสริมการเกษตร ส่งผลให้มีการพัฒนาการประกอบกิจการวิสาหกิจชุมชน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การท่องเที่ยวของชุมชน มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ และยกระดับการพัฒนาไปสู่กิจการในระดับที่สูงขึ้น ทำให้เกิดความร่วมมือ ระหว่างวิสาหกิจชุมชน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สร้างความเข้มแข็งและมั่นคง ในการดำเนินกิจการอย่างครบวงจร รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการจดทะเบียน ข้อมูลการจดทะเบียน รวมไปถึงสารสนเทศวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ทำให้เกษตรกรที่ประกอบธุรกิจในระดับชุมชน มีความมั่นคง และได้รับการรับรองตามกฎหมาย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองพ่อเข้าใจแล้วล่ะลูก
ยังพ่อพ่อจะเข้าใจเร็วแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า Mister Smart Farmer เนี่ยเขายังมีวิสาหกิจชุมชนต้นแบบมาให้พ่อดูด้วยแหละ
ใช่แล้วครับคนสวย วันนี้ผมมีตัวอย่างวิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จจากการส่งเสริมของกรมส่งเสริมการเกษตรมาให้ดูกันด้วย นั่นก็คือวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกกจังหวัดระยองนี่เองครับ วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกกแห่งนี้ตั้งอยู่บนบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบเก้า ซอยเนินพระสอง ถนนกรอกยาชา ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสมาชิกแรกเริ่มเพียง สิบสี่ ราย จนกระทั่งปัจจุบันมีสมาชิกรวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด ราย มีประธานกลุ่มคือ นายสำราญ ทิพย์บรรพต ซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นจากการอนุรักษ์การทำนาข้าวผืนสุดท้าย ใจกลางเมืองอุตสาหกรรม นำมาเป็นเครื่องมือทางสังคมในการมีวิถีชีวิตและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และนำเทคโนโลยีใหม่ๆ ผสมผสานภูมิปัญญาพื้นบ้าน และทรัพยากรทางธรรมชาติ นำไปสู่การพัฒนาอาชีพในชุมชน โดยเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน และสมาชิกได้ลงหุ้นร่วมกันจำนวน หนึ่งแสน บาท ต่อมาก็ได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทเอกชนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อปรับปรุงสร้างอาคารและซื้ออุปกรณ์ในการผลิตสินค้าข้าวภายใต้ยี่ห้อ Rice Me และที่สำคัญงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงาน วิสาหกิจชุมชนเกาะกกได้นำมาดำเนินกิจกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปรับปรุงสร้างอาคารและซื้ออุปกรณ์ในการผลิตสินค้าข้าวภายใต้ยี่ห้อ Rice Me โครงการธรรมศาสตร์โมเดล ซึ่งได้มีนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้และช่วยพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดูสวยงามและเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์และพัฒนาข้าวไรซ์มีให้มีสูตรลงตัวรสชาติอร่อยถูกใจผู้บริโภคและได้ยื่นจดทะเบียนออ ยอจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีโรงสีข้าวชุมชนและอาคารพร้อมทั้งเครื่องนวดข้าวขนาดเล็กเพื่อให้สามารถผลิตวัตถุดิบป้อนในกระบวนการผลิตสินค้าชุมชนซึ่งเพิ่มขึ้นอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์มีสูตรเดิมและปรับสูตรใหม่ที่เน้นการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเช่นใช้สับปะรดทดแทนแอปริคอตเป็นต้นรวมถึงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยและยืดอายุให้สามารถเก็บได้นานมากกว่า หก เดือน พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นวัตถุดิบสามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนได้อีก สอง ผลิตภัณฑ์ได้แก่ไอศครีมจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่และคุกกี้จากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่สามารถผลิตออกจำหน่ายกลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตนเองจัดทำโครงการพัฒนากระบวนการผลิตทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตและสามารถผลิตได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับวิธีการผลิตเดิมจนได้รับรางวัลสถานประกอบการยอดเยี่ยมและเป็นแบบอย่างด้านนวัตกรรมและต่อมาได้จัดทำโครงการวิสาหกิจดิจิทัลพัฒนาผลิตภัณฑ์แครกเกอร์ซึ่งเป็นขนมทานเล่นที่ผลิตจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ปัจจุบันได้ดำเนินการขยายกิจการวิสาหกิจชุมชนให้มีความหลากหลายมีการปรับปรุงอาคารเครื่องจักรให้มีความทันสมัยเหมาะสม รวมทั้งพัฒนารูปแบบการผลิตให้ดียิ่งขึ้น สามารถยืดอายุผลิตภัณฑ์ให้สามารถเก็บได้นานขึ้น รวมถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้รองรับผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจากวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายในพื้นที่ใกล้เคียง และเปิดพื้นที่ให้แต่ละวิสาหกิจชุมชนนำผลผลิตมาจำหน่าย เพื่อมีคณะศึกษาดูงานในชุมชน เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนข้างเคียง แค่นั้นยังไม่พอนะครับ วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกกยังมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน โดยยึดมั่นว่าเราจะเป็นชุมชนผู้ผลิตแปรรูปและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยใช้หลัก ห้า ปออย่างพอเพียง โดยมีกระบวนการพัฒนาข้าวไรซ์เบอร์รี่จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ ปลูก แปรรูป ปรุงรส เปิบ และปั่น มีการกำหนดเป้าหมาย และวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่ม โดยการใช้ เอส ดับเบิลยู โอ ที เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ นอกจากนี้ผู้บริหารกลุ่มนำหลัก ซี เอ็ม มาใช้ในการบริหารและจัดการ ได้แก่ แมน มีการมอบหมายงานแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน พัฒนาสมาชิก พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง มีอุปกรณ์เครื่องมือในการผลิต ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และดูแลอุปกรณ์ให้พร้อมใช้เสมอ รวมถึงมีการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ มันนี่ มีการจัดการบัญชีอย่างเป็นระบบบริหารเงินทั้งจากการระดมหุ้น และที่ได้รับการสนับสนุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด Material มีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปลูกเอง เกี่ยวเอง แปรรูป และจำหน่ายเอง Machine มีการนำเครื่องจักรเข้ามามีส่วนช่วยในกระบวนการผลิต สถานที่ผลิตได้มาตรฐานตามหลักสุขาภิบาล และมาตรฐาน จี เอ็ม พี วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกกได้ตั้งข้อกำหนดในการดำเนินงานร่วมกัน โดยยึดหลักสมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของวิสาหกิจชุมชนร่วมกัน สมาชิกทุกคนต้องเข้าร่วมประชุมทุกเดือน หรือประชุมวิสามัญประจำปี เพื่อรับทราบและเสนอแนะแนวทางต่างๆ ในการบริหารจัดการกลุ่ม นอกจากนี้สมาชิกทุกคนต้องร่วมในกระบวนการผลิตข้าวไรซ์มี ซึ่งจะได้รับค่าตอบแทนเป็นรายวัน และยังได้รับเงินปันผลประจำปี สมาชิกจึงมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือเสนอแนะแนวทางต่างๆ ต่อวิสาหกิจชุมชน นอกจากกิจกรรมที่เป็นการดำเนินงานภายในกลุ่มแล้ว วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกก ยังมีกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ โดยมีความตระหนักใส่ใจ รับผิดชอบร่วมกันระหว่างวิสาหกิจชุมชนและชุมชนโดยรอบในการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมสุขภาพการป้องกันควบคุมโรคลดมลพิษและจัดการให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพโดยใช้หลักมิติการขับเคลื่อนชุมชนเชิงนิเวศจากการทำนาข้าวปลอดสารพิษบนแปลงนาผืนสุดท้ายของชุมชนในเขตเมืองมาบตาพุดพัฒนาไปสู่การแปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพล้วนเกิดจากความมุ่งมั่นของผู้นำในชุมชนและการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่พึ่งพาตัวเองได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไป มาจนถึงวันนี้วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกาะกกแห่งนี้ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ Knowledge Center แบ่งปันประสบการณ์ถ่ายทอดองค์ความรู้การพัฒนาชุมชนสังคมเชิงสร้างสรรค์ที่ผสมผสานชีวิตดั้งเดิมให้เข้ากับความเป็นอยู่รูปแบบใหม่และสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกกิจกรรมการอนุรักษ์นาข้าวผืนสุดท้ายใจกลางเมืองอุตสาหกรรมเป็นเครื่องมือในการร้อยรัดความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนเกาะกกกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดสู่การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไป
โอ้โห สุดยอดไปเลยลูก
เห็นไหมล่ะพ่อหนูบอกแล้วว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรอย่างพวกเราได้ดีจริงๆ
อืม
แถมยังเป็นการส่งเสริมความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นการพัฒนาความสามารถในการจัดการตรงความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้มีความพร้อมที่จะพัฒนาสำหรับการแข่งขันทางการค้าในอนาคตส่งผลให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปอีกด้วยครับ
อืม ไปกันเถอะลูก ช้าๆเดี๋ยวจะไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนพ่อ
เอาก็ไปเข้าร่วมวิสาหกิจชุมชนไง ไปไปไป
ใจร้อนเป็นวัยรุ่นเลยพ่อเรานี่